หอ OR เข้าใหม่ล่าสุดปรารถนาดวงดาวแลกเปลี่ยนสิ่งของมากมายมีของให้เรามาช้อปปิ้งกันใครต้องการหาอะไรมีอะไรที่น่าค้นหาหรือว่าน่าซื้อบ้างเดี๋ยววันนี้มาแนะนำกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับกิจกรรมพายุล่าเหยื่อนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมหอ OR นั้นมาในรูปแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าหอ OR นะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีผลึกนะครับกิจกรรมทั้งหมด 3 วันให้เราได้เล่นนะครับโดยจะประกอบไปด้วยประธานเทพดวงดาวนะครับเส้นทางดวงดาวปรารถนาเทพดาวนะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นการของการซื้อแพ็คนั่นเองนะครับโดยปรารถนาอันนี้เนี่ยก็เป็นการเติมเงินเพื่อรับของรางวัลในรายวันนะครับก็มองข้ามมันไปก็ได้นะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นการเคลียร์ quest ด่านนะครับเราเนี่ยจะสามารถได้รับนะครับตั๋วเนี่ยถึง10ใบนะครับแล้วก็เป็นเศษอันเนี้ย20รวมกับลูกแก้วอันเนี้ยอีก40นะครับชีพจรว่างเปล่าถือว่าเป็นของที่ดีมากๆนะเพราะว่าลูกแก้วเนี้ยหาค่อนข้างยากแล้วก็การแลกเปลี่ยนค่อนข้างใช้ เขาเรียกว่างบประมาณในการแลกเปลี่ยนค่อนข้างสูงนะครับเอาไว้อัพกระดูกวิญญาณ ภายนอกนะครับในการขึ้นขั้นเลเวลนั่นเองนะครับปรารถนาดวงดาวนะครับก็จะมีทางด้านของผลึกนะครับผลึกขุมทรัพย์พายุให้เรานะครับโดยผลึกนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลการันตีค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่หนักหนาพอสมควรนะครับแหวน passive แหวน2นะครับแหวนคู่ของตัวถังเฉินนะครับการันตี239นะครับแหวน4การันตี74นะครับกระดูกขาเสี่ยวไปนะครับที่เราพูดถึงกันเลยว่าจารย์เองก็ยังไม่มีนะครับรอบที่แล้วเนี่ย ก็เรียกว่าสุ่มไปไม่ถึงนะครับรอบที่แล้วสุ่มไปไม่ถึงนะครับก็ได้การันตี699นี่คือโคตรไกลนะครับแล้วก็กระดูกฟิวชั่นของถังห้าวราคา399ในการการันตีนะครับซึ่งถือว่าการันตีค่อนข้างไกลมากๆนะครับในรอบนี้นะ699เนี่ยไกลจัดๆเลยนะครับก็จะเป็นนะครับ rare item คือแหวนคู่นะครับแล้วก็จะเป็นกล่องเนี่ยขาฟิวชั่นเซียวไปนะครับแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนของครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็คเนี่ยจะมีการซื้อรายวันนะครับซื้อได้สูงสุดวันละ4ครั้งโดยใช้งบประมาณ 1,194 นะครับได้40อันนี้ในการลุ้นนะครับ ไส้กรอกนะครับหิน94 600แล้วก็จะเป็นหญ้าวิญญาณในการเอาไปแลกเปลี่ยนของนะครับโดยการแลกเปลี่ยนของเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะมองกันแล้วว่าสิ่งของสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจะแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่ไม่มีกระเป๋านะครับกระเป๋า item นะในราคาเพียงแค่25นะครับ25หญ้าฟ้านะครับหญ้าฟ้านี้เนี่ยครับต้องซื้อไอเนี่ย นะครับเนี่ยแพ็คเพชรเนี้ยเราจะได้ใช่ไหม บางทีอ่ะเราไม่ต้องซื้อก็ได้ครับในการทำ quest เนี่ยในการทำ quest ต่างๆเนี่ยครับเนี่ย quest รังอสูร quest ผ่านรังอสูรอะไรต่างๆซื้อ stamina อะไรเงี้ยครับสะสมไป3วันเนี่ยสามารถซื้อกระเป๋าได้นะสามารถซื้อกระเป๋าราคา25ได้นะครับส่วนที่อัพนะครับถ้าใครเนี่ย item สีม่วงนะครับต้องใช้สีทองขึ้นอัพเพื่อเป็นสีทองก่อนนะครับอันนี้เนี่ยก็ราคา50นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราคิดในอันนี้เนี่ย ก็ เล่นกิจกรรม 3 วันแล้วก็ซื้ออันเนี้ย 1,192 เพชรก็น่าจะได้ไอเทมสีทองมานะครับส่วนนะครับใครจะแลกถึงไอเทมสีแดงนะครับต้องเป็นสีทองก่อนนะไม่ใช่ว่าข้ามขั้นมาเป็นสีแดงได้เลยนะครับต้องม่วงม่วงเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ไปอัพเป็นทองแล้วก็เสร็จอันเนี้ยอัพขึ้นสีแดงครับสำหรับกระเป๋าเมทีนะครับสำหรับกระเป๋าวิญญาณชิ้นนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย150เนี่ยค่อนข้างราคาสูงนะครับบางคนเนี่ยอัพขึ้นสีทองแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถอัพได้ขั้นต่อไปหรือว่าช่องทางไหนบ้างนะครับให้เราเนี่ยมาเติมเงินรายเดือนครับเติมเงินรายเดือนนะครับเนี่ยมันจะมีกล่องอันนี้ครับ เนี่ยกล่องอันเนี้ยสะสมไปนะครับใช้เวลาทั้งหมด3เดือนครับเนี่ยอันนี้แก่นอสูรอันนี้ของกระเป๋านะครับ ก็ใช้เวลาไม่ใช่ดิ อันนี้มันของวงแหวนครับอันนี้แร่นี้ครับ ไม่ใช่ หินอันนี้อันนี้กับกระเป๋าเหล็กชุบไฟของกระเป๋านะครับก็คือใช้เวลาทั้งหมด3เดือนในการเก็บสะสมไปนะครับเพราะว่า150เนี่ยรวมกับต้องแลกชิ้นส่วนอันแรกแล้วก็อันที่2มาด้วยเนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกันนะอันนี้เนี่ย สงวนอยู่ที่75ย่าฟ้าเนี่ยราคากำลังดีมากๆนะครับแล้วก็ มีตั๋วให้แลกนะครับรวมถึงจะมีแหวนคู่ให้เราเนี่ยแหวนคู่สีให้เราแลกได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ย ใช้ย่านนะครับ100อันแล้วก็แลกซื้อในราคา75นะครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับรวมถึงว่าแหวน2ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องใช้ทั้งหมด250ย่านและซื้ออีก100รวมเป็น350นะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่มีถังเฉินเนี่ยในตู้เนี่ยสามารถปลดล็อกถังเฉินในตู้ได้ด้วยนะครับแต่ว่า450ย่านนี่ ถือว่าต้องมีงบประมาณเพชรค่อนข้างสูงนะจารย์ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครของน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ติดเมตาอะไรมากมายรวมถึงเสือรีรันในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับไม่เดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนมกราเดือนหน้ากลางๆเดือนนะครับจากการคาดเดาของจารย์นะเพราะว่า rerun ต่อจาก6ปีมันก็ตาม step นั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกกระดูกดั้งเดิมของตัว เสี่ยวไปแล้วก็ถังห้าวนะครับก็ไม่มีอะไรนะมีหินมีอะไรให้แลกนะครับสำหรับจารย์ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่า ตัวจารย์เองก็มีของหมดแล้วครับถ้าถามว่าตู้นี้จารย์จะแลกอะไรคงแลกตั๋วครับ แลกตั๋วมาเก็บเอาไว้ครับแต่ละตั๋วสำคัญมากๆนะครับอันนี้เนี่ยซื้อได้ในราคาอันนี้นะครับได้40อันได้ลุ้นเหมือนกันนะ ลุ้นดีไหมอ่ะ สักหน่อยแล้วกันครับ4อัน40อันถือว่าได้เยอะอยู่นะครับมาลุ้นหน่อยแล้วกันครับ มาลุ้นหน่อยว่าดวงของเราเนี่ยจะดีมากพอหรือเปล่านะครับ ความจริงก็อยากเก็บสะสมไว้ก่อนแหละแต่ว่า ขอหน่อยแล้วกันครับเผื่อว่าดวงดีได้กระดูกขาเสี่ยวไปครับ ถ้า40อันนี้ไม่ออกก็คือไม่เอาแล้วครับมันใช้งบเยอะเกินนะครับจารย์เก็บไว้แหวนคู่6ปีกแล้วก็แหวนต้นไม้ดีกว่านะครับ ไป40อัน40อันจะทำให้เราเสียวได้หรือเปล่าครับปึ๊บโอ้โหไม่มีของจากแถวบนเลยครับโอ้โหแม่เจ้า เราคงไม่เหมาะกับการลุ้นอะไรแบบนี้จริงๆนะ แหวนต้นกำเนิดนะครับ เฮ้ยแหวน4ครับ แหวน4ของ ถังเฉินนะครับก็โอเคแต่ว่าแหวน2ดีกว่าครับ passive ดีกว่าเยอะครับ เอ้า ping เหรอ ping อีกแล้วนะครับนี่กูเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะนี่ ยังอุตส่าห์จะ ping ให้กูอีกนี่ โอ้โห ping ไม่หยุด โอ้โหไม่ได้หาย ping ละ ping อะไรก็ไม่รู้ หรือว่า ping ให้เราดวงดีวะ หรือว่ามันจะ ping ให้เราแบบดวงเฮงปะผลึกไปไหนแล้วล่ะ นี่ กระดูกขาเสี่ยวป่ายมาแม่กรี๊ดเลยนะถ้ามาเนี่ย โอ้แต่ว่าของไม่มีของข้างบนเลยครับ มีแต่ของกาก กากจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเปิดแล้วเนี่ยเราสามารถได้รับของเพิ่มได้ครับเห็นไหม เป็นอันเนี้ยได้คุ้มมาอีกนะครับสำหรับคนแรกกระเป๋าก็คุ้มอยู่ นี่ครับได้มาคืน นะครับได้มาคืนด้วยเพราะว่าเปิดถึงกำหนดนะครับ ได้มาคืนอีก20นะครับรวมเป็น60ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แหวนฐานทางเฉินวงกลางก็ดีนะ ขาเสี่ยวไป โอ้แหวน4อีกแล้วเหรอ2วงเลย ไม่ออก ได้มาคืนอีก5ครับ จานมีนี้58แล้วนะครับ อุ้ยตกใจ ไม่ออกครับ <laughs> ไม่ออกนะครับมาอีกได้มาอีก5ครับโอ้โห ให้คืนเยอะจังครับก็น่าเปิดอยู่นะพูดถึงได้ให้คืนเยอะนะครับ โอ้แต่ขาเสี่ยวไปไม่ออกเราสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ยเท่าไหร่นะ7เรา40ได้มาคืนอีกได้ย้อนคืนอีกเยอะเลยครับเนี่ยย่า50 15 20 25 30 70ครั้งครับรวมกับที่เราแลกมาเกด้วย40ทั้งหมด70ครั้งนะครับก็ยังไม่ออก โอ้70ครั้งได้แหวนทางเฉินอันนั้นมา2วงก็ถือว่าโอเคนะแต่กระเป๋าจันมีแล้วจันจะไม่แลกนะครับ เพราะว่ามันมีแล้วไงเอาไส้กรอกไปก็ได้แลกไส้กรอกเอาไว้ใช้งานครับแล้วก็แลกเป็นตั๋วนะครับตอนนั้นคงไม่มีอะไรน่าแลกสำหรับจานในงบประมาณประมาณนี้แล้วครับนี่แลกเป็นตั๋วนะครับนอกนั้นก็ต้องปลดเยอะหน่อยนะครับก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าจะสุ่มอะไรแค่ไหนกันบ้าง
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนในการสุ่มได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรแค่ไหนนะครับลองคำนวณดีๆนะเอากระเป๋าเนี่ยอาจารย์คิดว่าเมื่อกี้อาจารย์สุ่มพันกว่าเพชรเนี่ยอาจารย์ได้มาแลกกระเป๋าได้และแลกอันนี้ได้ด้วยนะเพราะเมื่อกี้อาจารย์มีเนี่ยพอแลกเลยนะ75นะครับไม่ก็ทำ quest ประจำวันเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะครับได้ทั้งตั๋วได้ทั้งของแล้วก็เอาเก็บเอาเนี้ยนะครับเนี่ย ย่าวิญญาณเนี่ยไปแลกของนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากร้าน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund มีความคิดเห็นหรือคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ